เซลล์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกตัวนะครับ Khaopun Story นะมามาวันนี้มา ดูรองเท้ามือสองครับ
แต่ชอบใช่ไหมใช่จริงๆผ้าพวกนี้ดีมากเลยนะเป็นคาร์บอนไฟเบอร์
แม่ค้าสวัสดีนะครับ
รอพักเดือนหน้าก็ได้ค่ะมันมีคาร์บอนไฟเบอร์รุ่นนี้เลยสวัสดีจ้า
สวัสดีนะครับ
ค่ะรุ่นนี้เลยแล้วก็มีไซส์ผู้หญิงด้วย ค่ะตัวเล็กหมวกหมวกพี่ด้วย อืมอกประมาณเท่าไหร่คะ
เซลล์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกตัวนะครับ
ถ้าเกิดเป็นตัวคาร์บอนไฟเบอร์นะน่าจะประมาณไซส์ M ค่ะเพราะว่าไซส์มันจะค่อนข้างเล็กกว่า
พออยู่ในเต็นท์แล้วร้อนมากเลยอ่ะ
ใช
วันนี้ร้อนแบบ
่ต้องอยู่ตรงนี้เนาะ
เออมันมันแค่เหมือนกับคนละโลกกันเลยอ่ะ
ใช่แล้ว แล้วมันแบบแดดลง
ครับ
ตลอด
พี่ผู้ชายไปไหนแล้ว
เดินไปเดินมาอยู่แถวนี้ค่ะ
เดินหาของป่ะเนี่ย นะครับ
ทำตัวเป็นลูกค้าแล้ว
สนใจรองเท้าราคาพิเศษราคาถูกๆก็สามารถมาพูดคุยได้นะครับอยากได้แบบไหนยังไงนะครับ โอ้ยร้อนมากเลยอะ บ่นไปเรื่อยถ่ายไปเรื่อยนะครับทั้งบ่นทั้งถ่ายไปนะครับ นี่นะครับหน้าตาคนบ่น ขอแอบมาฝั่งนี้นะ อันนี้ก็จะเป็นหมอบนะลองหมอบแบบผู้หญิงนะสามสิบหกสามเก้า ประมาณนี้นะครับ ไว้ไม่ไหว มาตรงนี้ก่อน
ถ้าเกิดว่างยังไงก็ไปดูได้เที่ยงถึงสองทุ่ม
อืม อันนี้ของแม่นะครับสองร้อยห้าสิบบาทนะครับ
เพราะว่ามัน
โอ้ ถุงเท้าแอโร่นะ นะครับถุงเท้าแอโร่สามร้อยสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับส่วนถุงมือ ถุงมือสามร้อยห้าสิบบาทนะครับ ใส่สบายไม่ร้อนนะครับสนใจสอบถามได้นะครับ นี่บังหน้าคน นี่ครับ วันนี้แม่ค้าอีกคนนึงไม่มาเหรอครับ
หนูนะคะค่ะมีอยู่คนเดียว
อีกคนนึงที่เสียง
อ๋อนั่นน้องในกลุ่ม
ผมแซวเล่นผมแซวเล่นผมรู้อยู่
อ๋อ
แสดงว่าคนนั้นเขาปั่นจักรยานอยู่แล้ว
ใช่ค่ะเป็นน้องในกลุ่มที่ปั่นด้วยกัน
แล้วหนูปั่นไหม
ปั่นค่ะปั่นด้วยกันหมดเลย
อ๋อ
ค่ะ
ก็จะมีรองเท้าที่แบบว่าราคาถูกๆ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็รองเท้าใหม่ก็มีครับผมก็อยู่กับว่าความชอบนะครับ อันนี้อย่างนี้สวยเลยนะครับ ของชิมาโน่นะครับ ของใหม่เลยนะครับ ไซส์ สี่สิบเอ็ด นะครับ สนใจโทรมาสอบถามได้นะครับผมสนใจโทรมาสอบถามได้นะครับ ชอบแบบไหนยังไงก็มาพูดคุยได้ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ